ถ้าฉันเป็นคนผมบางทำยังไงดี ต้องไปกินอาหารเสริมหรือกินยาหรืออาหารอะไรไหม ถ้ามาจากพันธุกรรมทำใจ เพราะว่าปกติคุณก็เครียดอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปเครียดเรื่องผมเพิ่มแล้ว ถึงเราจะไปเปลี่ยนชาติกำเนิดเราไม่ได้ แต่เรามีวิธีที่ทำให้ผมของเราเนี่ยอยู่นานขึ้นบำรุงให้มันดีขึ้น ข้อแรกถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ ถั่วดำกินได้หมดเลยบำรุงผม ข้อสองอัลมอนด์ข้อสามพริกหยวกสี่ก็คืออะโวคาโดห้ามันหวานหกน้ำมันปลาเจ็ดไข่ง่ายๆเลย วันนี้กินไข่พรุ่งนี้น้ำมันปลาพรุ่งนี้กินผัดพริกหยวกกินถั่วกินน้ำเต้าหู้อย่างนี้ก็ได้ถ้าคุณกินหมุนเวียนกันไปเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อตัวคุณที่สุด ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวทั้งสัปดาห์เลย จะมีคำถามตรงที่ว่าถ้าฉันไม่ชอบกินทั้งหมดเลยล่ะ ผักที่บอกก็ไม่ชอบผลไม้ก็ไม่ชอบไข่ปลาก็มันคาวอ่ะจะกินเป็นอาหารเสริมได้ไหมได้ไม่ได้ห้ามนะ ต้องกินอะไรบ้าง มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน บี เจ็ด หรือไบโอติน แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง iron ก็คือเหล็ก zinc ก็คือสังกะสี กินโปรตีน กิน essential fatty acid ก็คือกรดอะมิโนจำเป็นพวกโอเมก้าสามเยอะนะ ถ้ากินวิตามินเสริม แต่ที่สำคัญขอย้ำก่อน แนะนำให้กินเป็นวิตามินที่สกัดจากธรรมชาติ เวลาที่เรากินวิตามินสกัดจากธรรมชาติมันก็เหมือนการเอาผักผลไม้เนี่ยมาสกัดให้เข้มข้นแล้วก็กินเข้าไปก็ไม่สะสมเหมือนสารเคมีเนาะยังไงร่างกายเราก็ต้องการสารจากธรรมชาติมากกว่า จะได้กินอย่างสบายใจ อย่าลืมกินอาหารเป็นยายังไงก็ดีกว่ากินยาเป็นอาหารรักทุกคนเนาะ